อันนี้กระถางที่บองแล้วเมื่อวานนี้ทุกคน นี่ช่วย ก็จะเป็นข้าวที่บองแล้วเมื่อวานนี้ทุกคนกะยังพันมีกลิ่นหอมเนาะเพราะว่าเขาหากระบองเมื่อวานนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวที่เราบองแล้วเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน มันก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็มีเหื่อออกอีกเนาะอยู่แถวอ่านี่นะนี่ทุกคน น้ำมันก็หยาดจดจดลงทุกคน เพราะว่าเราดองไว้หลายมื้อ เราต้มเหล้าจ้าต้มเหล้าท้าลมหนาวป้า ก็จะยากๆเลยเนาะ ต้มเหล้ายามหนาวทุกคนเพราะว่า ลมมันพัดนะลมมันพังเข้าคันมันบ่เจ็บนะ คันอ่าอันนี้มันมันขาดหรือว่าอะไรก็มันจะยากเลยทุกคน จ้าเอเป็นยังไงถามความรู้สึกก่อนมาแต่จังหวัดนครพนม
โอเคโอเคบ่เป็นหยัง
ก็มีหลายคนนะ เอฟ ซี หลายคนถามว่าอ่ะคือเห็นสาวไขมาเลยแบบมีแต่สองคนเนอะไปเจอกันแล้วอะก็คือ
เมารถ
เมารถนะ
เมารถแฮง
เมารถเฮียทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีจ้า นี่สบายดีตอนเช้าทุกคนอยู่ที่เฮือนเฮานั่นเอง นี่เขาโดนแล้วเนาะเฮาบ่ได้มา ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ ก็หาแต่มาแต่นครพนมทุกคน เฮากะมื้อนี้ก็คืออยู่เฮือนจ้าบ่ได้ไปไสมื้อนี้ก็ได้อัปเดตอยู่ในเฮือน แล้วเฮาก็อยู่ที่หนองซานเองทุกคน สบายดีตอนเช้าทุกคน พบกับ อ่า อากาศ ลมแบบเย็นๆเลยเนาะอากาศหนาวแล้วทุกคน นี่ สบายดี คุณแม่ สบายดีอันนี้กำลังเฮ็ดหยังโพดพัก
ผักคนมักถั่ว
หดผักต้นมะถั่วอันนี้ต้นมะถั่วลาวทุกคนก็คือ เฮามาหดสุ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 ดนั่นแหละทุกคนเลย <laughs> เราตอนนี้ก็ใหญ่เลยเนาะต้นมะถั่วเราก็ได้ทุกคนนี่ ต้นใหญ่หมดแล้วสิได้
มากแล้ว
อ่ากินมากแล้ว นี่ บางบางบ่อนก็ออกมากเลยเนาะ ออกแล้วบ่
ยัง
นี่
ผมหลอก
นี่นี่นี่อ้าวบ่แม่นเนาะ <laughs> คือเลย
ผมหลอก
กำลังดอกเลย
ดอกเกลือ
นี่ อันนี้กำลังเต่าเครือเลยทุกคนนี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผักบัวเนาะ บริไทยให้ทุกคนเบิ่งหลายมือหลายวันแล้วนี่ นี่ก็จะเป็นผักโหมทุกคนหากระปุกใหม่
สวนสมุนสลัด
อันนี้ก็จะบ่งามไปเลยเนาะ เพราะว่ามันไก่เนี่ยบริบัวระบัดมันทันแม่กันเลย อันนี้ผักอย่างนี้
มันล่าง
อันนี้เลย
กาดนานะ กะครัว
อ๋อผักกาดหน้าอืม
กาดครัวเดี๋ยว
ผักกาดขัวผักกาดนาการกันใหญ่เนาะ นี่ก็จะเป็นมันดังเนาะ เอาทุกคน ก็พบกันอยู่ที่ หนองสระกันเลยเนาะ ก็อากาศหนาวทุกคนสภาพอากาศมื้อนี้ก็ เริ่มหนาวแต่เมื่อวานแหละ นี่ จะไปจังใดเนาะอยู่ๆกับอากาศหนาวมื้อหนาวเลยทุกคน ตอนนี้ก็คือจะได้กลับแล้วไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นข้าวพาทุกคนไปเบิ่งต้นข้าวกันเนาะ นี่ อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งทางนี้ก่อนนะ นี่ก็คืองามแล้วทุกคนทางนี้ก็ได้ นี่ งามแล้วสูงใหญ่ใหญ่เนาะ บอนไอ้ผู้ให้ดำดำเนาะ <laughs>
โอ้ยใหม่นี่ออก
รู้สึกว่างามดีเนาะเรือเป็นน้ำมันขี้ดินบ่หรือว่าลาว <laughs> บ่ขวัญเราแล้วตอนนี้
แล้วแล้ว
<laughs> เอางามดีทุกคนนี่ ป๊าดแต่แถวยุ่มบุญกับบ่งามไปเลยเนาะเพราะว่าอ่ามันดินแข็งทุกคน ดินแข็งแข็งในบ่อนี้ดินอ่อนมันก็เลยงาม ต้นข้าวเฮาก็ใหญ่ใหญ่แล้วทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นผักกุ่มเนาะนี่ ที่เขาจะเอาไปเฮ็ดส้มเลยทุกคนทุกคนหูหรือบ่ ต้นผักกุ่มเนาะตอนนี้ก็คือแม่ของเฮาก็เฮ็ดส้มอยู่แม่นบ่แม่ เดี๋ยวเราจะไปให้เบิ่งเนาะวะ มันเป็นประมาณใดเนาะนี่อันนี้ก็ต้นผักกุ่มเดี๋ยวเราจะไปให้ไปให้เบิ่งส้มผักกุ่มกันเนาะ นี่อยู่เฮือนนะเดี๋ยวทุกคนกำลังอ่า เฮ็ดส้มเลยแหละ นี่ บ่ไปหาปลาบ่แม่ <laughs> บ่หาบ่ <laughs> ก็คือหนาวแห้งทุกคน
ลงลงอยู่แล้วเหมือน
เมื่อวานมื้อซืนนี่ก็คือสาวไขมาเนาะเอาแห่มาทุกคนก็คือเอามาข่วงแห่นี่แหละก็ได้อยู่หลายโตแล้วแหละ ถือว่าเก่งนี่แหละเก่งกว่าเราอีก <laughs> ไปทุกคน เดี๋ยวเมื่อกัน ไป
จับทาง
นี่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 เอาตัวยังอ่ะนี่นี่ทุกคนทุกคนดำดำทุกคน
คนขึ้นมาไปมีคนเดียว
นี่ อันนี้ลูกคันค้างนี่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  อีเท่าก็นึกว่าตัวลูกกบลูกอย่างเนาะตัวแต่ว่ามันเป็นตัวดำๆทุกคนน่าจะเป็นลูกคันค้าง
คน
ไปไปเดี๋ยวไต่ไม้สามลำนี่ก่อน ตึ๊บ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  ไป นี่ บรรยากาศเนาะยามมื้อเช้าเนาะคน ที่หลังบ้านเฮือนเฮานี่เอง อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนากับเจ้าก็คืองามหลายเนาะ นี่ แต่ว่าหน้าเฮาก็งามป้า นี่ไง สุ่มไหนสุ่มนั้นทุกคนสุ่มใหญ่ๆ บรรยากาศดีทุกคนอยู่ที่ หลังบ้านเฮือนเฮา โดนนะเฮาก็บ่ได้มาถ่ายทำให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเราก็จะมาอัปเดตหลายๆอย่างนั่นแหละ อันนี้จะเป็นหัวสิงไข่เครื่องทุกคนก็เหลือแต่สุ่มเดียวนี้เนาะ ก็คือหอมหอมทุกคนเลย หอม เอาไปห่มยาทุกคน หอมหอมหอมตอนนี้ก็คือหนาวแห้งว้ายมึงเสือจุดจำคอทุกคนใส่แผ่พันคอพร้อม นี่จะเป็นหมักน้ำเนาะนี่ หมักน้ำทุกคน เครือมันก็รู้สึกว่า อันนั้นเนาะตายหมดแหละนี่ ก็เหลือแต่หมากมันทุกคนเออถือว่าเก่งอยู่ซะ เครือมันเหี่ยวจนหมดแล้วแต่มันก็ยังทนได้ทุกคนถือว่าเก่งเนาะก็หมากน้อยๆนี่ เสียงคอเขาก็ยังไม่แหบเลยเนาะทุกคนเนาะก็จะว่ากันเนาะ อันนี้จะเป็นผักกระโดนทุกคนนี่ผักกระโดน ผักกระโดนน้ำจ้าต้นน้อยๆเนี่ยก็ยังออกอันยอดเลยทุกคนบางนี่งามงาม ไป ไปไปไปเบิ่ง สาวไขมากันเนาะ มื้อนี้ก็คือเพิ่นต้มเหล้านั่นเองพวก ต้มกับต้มยามหนาวกันเลยล่ะ อากาศก็หนาวหนาว ต้มแข็งลมหนาวเลยประมาณนี้ นี่ ไปไปไป ไปทุกคน นี่ เอ้าคือล็อกไว้ เออไปล็อกล็อก เฮ้ยไว้ล็อกนะเอ้ยตื่น จ้าเอไปยังไดถามความรู้สึกก่อนมาแต่จังหวัดนครพนม
โอเค โอเคบ่เป็นหยัง
ก็มีหลายคนนะ เอฟ ซี หลายคนถามว่าอ่ะคือบ่เห็นสาวไขมาเลยแบบมีแต่สองคนเนอะไปเลยกันแล้วอะก็คือ
เมารถ
เมารถนะ
เมารถแรง
เมารถแฮงทุกคน แต่เป็นยังไงอีก ปวดหัวปวดหาง
ก็เลย
ก็เลย
ไปก็กินหยังบ่ได้ก็เลยอั่น
อืม
นอนพัก
นอนพักอยู่ห้องทุกคนแล้วกะ <coughs> มื้อที่มื้อที่สองของตอนแรกก็จึงได้ไปเลาะ ถนนคนเดินแต่ว่าเฮาก็ไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอะนะนี่คนก็เมาแฮงเนาะกินหยังก็ไม่ได้กินโง่ใช่ <laughs> กินจนอิ่มแต่นั่งนอนคดอยู่ห้องนะนี่สภาพมามาห้องเฮือนปุ๊บเลยรู้สึกยังไง ดีใจ <laughs> ดีใจได้มาห้องเฮือนแล้วเย้นะ
ดีใจขนาด
ก็คือแบบโล่งเลยนะคนดีใจแฮงนะก็คือแบบหายเลยหายเมาเลยทุกคน
หายเมาเลย
อืมและนี่ก็คือคนกำลังต้มเหล้าอยู่ทุกคน กำลังต้มเหล้าจ้าต้มเหล้าท้าลมหนาวป้า ก็ยังยังๆเลยเนาะ ต้มเหล้ายามหนาวทุกคนเพราะว่า ลมมันพัดน่ะลมมันทางเข้าคันมันบ่แก็บกะ คันอ่าอันนี้มันมันขาดหรือมันใดก็มันจะยากแน่ทุกคน ดูบ่ยากเนาะ นี่ ก็คือใส่ฟืนอยู่เต็มเลยทุกคน นี่ อ่าหากระต้มจ้านี่ น้ำเหล่าก็ลงแล้วบอกใส่ น้ำเหล่าก็ยังมันลงทุกคน
อย่างต้มแล้วหนึ่ง
นี่ หากระต้มแล้วมันมาดเลยนี่ ก็อุ่นดีทุกคน นี่มานั่งที่นี่ก็อุ่นดี แต่ว่าคิวคนไฟ <laughs> คิวคนไฟก็อดเอาป่านี่ <coughs> ไปเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งอ่าโตที่มันบองแล้วนะทุกคนเนาะ อ่าเนี่ยมันเป็นต้มเลยทุกคนแต่ว่ามันเราได้มักเข้าไว้อยู่ทางนอกนะไปเบิ่งกันว่ามันเป็นจังใดค่ะกะค่ะ บอกเมื่อวานนี้ทุกคน อันนี้กระถางที่บองแล้วเมื่อวานนี้ทุกคนนี่ นี่ช่วย ก็จะเป็นข้าวที่บองแล้วเมื่อวานนี้ทุกคนกะยังพันมีกลิ่นหอมเนาะเพราะว่าเราหากระบอกเมื่อวานนี้ นี่ก็มีแต่กลิ่นข้าวอัน ข้าวที่หนึ่งแล้วเรียบร้อยเลยประมาณหลายๆมื้อพอทุกคน ประมาณสี่ห้ามื้อพอเลยออกจึงออกกลิ่นหอมๆทุกคนแล้วก็มาผ่าน้ำเนาะตรง
น้อยเอง
โอเค ถ้าบนหอยแดงบะ หอยแดง
เฮ็ดเอามาต้ม
อืมต้ม หอยแดงทุกคน
ต้มขาย
ตัวใหญ่อยู่นะแต่ก็บ่ใหญ่ปานใด
กระเค็งอะไรคือนึงปะยำต้ม
มีเหนียวพร้อม ไปเข่งพร้อมยามตรงมานี่ นี่มีเหนียวพร้อม
มือในล้างให้บ่ถ่าย
<laughs>
มือในล้างจะแค่มือ
นี่
ใส่หน้าคน
อันนี้ก็จะเป็น ข้าวที่เฮาบองแล้วเนาะนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนมันก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็มีเหื่อออกอีกเนาะอยู่แถวอ่านี่นะนี่ทุกคน น้ำมันก็หยาดจดจดลงเลยคน เพราะว่าเฮาดองไว้หลายมื้อนี่ก็ยัง อีกจักหน่อยก็เฮาก็จะเป็นผ่าน้ำเลยทุกคนแล้วผ่าน้ำแล้วอีกประมาณหลายๆมื้อเนาะประมาณสี่ห้ามื้อเขาก็จะต้มเนาะ เพื่อให้น้ำมันเป็นสีใสๆก่อนเขาจึงต้มได้นะทุกคนนี่ เอาปกไว้ก่อน และทางคุณกะ สวนผักนั่นเอง ไปเบิกสวนผักอ่าสลัดเบิ่งนู่ ไปฮอดใส่แล้ว นี่สวนผักสลัด ปาด ว้าวงามหลายทุกคน นี่นี่นี่ สวนผักผักสลัดของแม่เฮานี่เองทุกคน ก็คือมื้อวานนี่ก็เฮาก็เฮ็ดยำสลัดเนาะ ยำสลัดก็คือแซ่บหลายทุกคนผักอ่าสลัดที่แม่เฮาปลูกนี่ก็คือแบบกรอบแฮงทุกคน นี่มีแต่ต้นงามๆนะ นี่มีแต่ต้นงามๆเลยทุกคนผักสลัดที่แม่เฮาปลูกนี่ทุกคนเฮากลับไปเฮ็ดอ่ายำเนาะเอ้ยของเฮาไปเฮ็ดทุกคนยำเมื่อวานนี้ก็คือแซ่บแฮงเพราะว่าผักสลัดมันกรอบนะทุกคน นี่งามหลายจ้า ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนเนาะ กะพบกันที่ยามหนาวกันเลยล่ะ แล้วเราก็มาให้เบิ่งหมาน้อยนำหมาน้อยทุกคนนี่ ลูกหมูจ้า ลูกหมูเพิ่นก็อยู่คนเดียวแล้วนี่ทุกคน นี่ ลูกหมูบ่มีหมูลิ้นแล้วทุกคนเอ้ยลูกหมู ก็คือเป็นอย่างที่เฮาเป็นอย่างเฮาต้องเว้าแบบนี้ทุกคนเพราะว่ามันบ่มีหมูลิ้นเนาะ ก็คือหมีน้อยเสียชีวิตแล้วทุกคน หมาหมีหมาหมีที่เฮาแบบ มันมักมักตกน้ำตลอดนะทุกคนตัวนะคะ แต่มันมักเก่งหางเด็กดุกดิกดุกดิกเลยทุกคนตัวมันเป็นตะแพงตุ้ยๆอะไรทุกคน ก็คือรถถือรถเหยียบแล้วเนาะ ก็คือรถเหยียบอยู่แถวบอนนี่นะทุกคนนี่ อยู่บอนนี้เลย ก็ที่เพิ่นขี้ดื้อเนาะก็เหยาะเดียวตามทางเนาะเขาออกมาบ่ทันคือแบบรถใหญ่เขาปัวเอาเลยทุกคน ก็ขับก็ไวไวจะพาไปใส่นะทุกคนเว้ามาก็อยากหายอยู่เลย มาต่ำหมาเฮาเนาะอุตส่าห์แบบ อู้ใหญ่ปานนี้แล้วแพงอีก นี่ก็คือมาตามมาเฮาก็เหลือใจแฮงทุกคน เดี๋ยวเบิ่งคนหน้าผู้ขับพุ่นละ <laughs> ใจกันเลย ก็เลยหลายๆมื้อเลยทุกคน มันก็เหงาอยู่คนบ่กินข้าวเลยทุกคนเลย มันบ่กินข้าวบ่กินน้ำเนาะ มันหากะกินมื้อนี้แหละทุกคนก็ดีแล้วใครเนี่ยแหละนึกว่ามันสิบ่รอดอีกแล้ว นึกว่ามันสิมีแต่มันมาสองโตหันอยู่เฮือนเนาะ แต่ย้อนมันกินข้าวก่อนทุกคนอื้อหือได้ย้อนได้ย้อน แต่ยังคิดฮอดหมาหมีอยู่ทุกคน เพราะว่ามันเป็นตะแพงแฮง นอนคนเดียวมันบ่มีหมู่ลิ้นอีก คันสิลิ้นนำหมาแม่สองโตผัด เขาบ่ลิ้นนำเพราะว่าเพิ่นใหญ่แล้วเนาะ อันนี้เพิ่นยังน้อยๆอยู่บ่มีหมู่ลิ้นทุกคนเอ้ย นี่ แล้วเราก็มาฮอดเฮือนครัวทุกคน นี่แล้วนี่ก็คือที่เราจะให้ทุกคนเบิ่งนั่นเอง นี่ ที่เราตัดเนาะ อยู่หนองสระหันที่แม่เราตัดอยู่หนองสระหันอันนี้จะเป็นส้มผักกุ่มทุกคน นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ส้มผักกุ่ม นี่ อันนี้ก็ออกกลิ่นเลยเนาะออกกลิ่นแบบสิเป็นกลิ่นแล้วทุกคน อีกจักหน่อยเนาะเราก็จะได้ กินส้มผักกุ่มนะทุกคนก็คือแซ่บไปส้มผักกุ่มเลยทุกคน อืม แห้งดองไว้แห้งแห้งแซ่บทุกคนเลยนี่ก็จะเป็นส้มผักกุ่มจ้า นี่ แล้วตอนนี้ก็คืออยู่เฮือนครัวทุกคน นี่บรรยากาศ อยู่หลัง อ่า เสียงแหบๆเลยทุกคนเนาะก็อยู่หลังเฮือนครัวนี่เองทุกคนนี่ บรรยากาศดีทุกคน แต่ก็ลมอยากแห้งๆหน่อยนิดนึงเนาะ อากาศหนาวจ้านี่ นี่บรรยากาศดีทุกคน กระโดดแล้วบ่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ก็เฮาหากันมาแต่นครพนมนี่เองทุกคน และมื้อนี้ก็คือมาฮอดเฮือนแล้วเนาะมาได้หลายมื้อแล้วเนาะฮอดเฮือนก็ได้ ก็เลยได้อัปเดต อ่าเฮือนให้ทุกคนได้เบิ่ง ก็ได้สูญเสียหนึ่งอย่างนะคนนั่นก็คือหมาหมีนี่เอง เพิ่นได้เสียแล้ว ก็เลยเหงาๆแน่เนาะหมาหมาหมูเนาะคน กะเฮาก็ตั้งที่แต่นำหมาแต่เทื่อก็ได้แต่ว่าหมาเสียละ ก็ได้ลิ้นนำหมาหมูเป็นพิเศษเนาะเพื่อบ่ให้มันเหงาทุกคนประมาณนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน กะ ได้มาอัปเดตสถานการณ์อยู่ในเฮือน <laughs> แล้วก็ ขอบใจทุกคนเนาะที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดทุกคน แล้วเราจะมีสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาเนาะทุกๆการเดินทางทุกคนเราล้วนจะมีการเดินทางอีกต่อหน้าทุกคนก็อย่าลืมติดตามรับชมทุกคนครั้งหน้าเราจะไปไสนั้นก็คือ ต้องไปไกลกว่าเก่านะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกันเราจะไปไส อี พี นี้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย